ง่ายๆเลยนะพอพวกมันวิ่งผ่านมาเห็นคอนโดปุ๊บพวกมันก็จะผ่านไป
คอนโดมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงน่าสงสัย มีห้องพร้อมขายไหมคะ
ไม่มีไม่มีนะเต็มแล้ว
เฮ้ยมาช้าไปอ่ะ
ไปเถอะ
เฮ้ยนั่นถุงอะไรอ่ะ
ของคุณแม่ขาจับดิ
ดักกี้เอาไง
เฮ้ยในถุงนั้นมีหนมไหม
ไม่รู้เอ็งก็รู้ไปเปิดสิของคุณแม่ขา
โอ้โหเปิดฉันก็โดนด่าสิจะบ้าเหรอ
ฉันลงในบ่ออีกแล้วหรือ
เออโลหนมมา
ไม่รู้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 
เป็ดขนมลูกพีชอยู่ตรงไหนเอ็งกล้าบอกว่าไม่รู้เหรอ
โอ้ยงุนงิดเว้ย
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
หัวข้าชนโต๊ะ
มาปลาพร้อมกันอ้วน
โอ้ย
สงสัยเซ็นเซอร์มันพังแล้วอ่ะอ้วน
เฮ้ยอ้วนถ้าฉันไปส่งข้าวเป็นเพื่อนอ่ะอย่าลืมนะซื้อขนมให้ด้วย
โอเคไม่มีปัญหาดักกี้วันนี้ผมได้ทิปเยอะด้วย
ฮะอะไรนะได้ทิปเยอะด้วยซื้อขนมด้วยเหรอ
ตามนี้นะอ้วน
เออ
เหมือนมีตัวอะไรมองเราอยู่นะ ก็ไม่มีนี่
ดีนะฉันแอบนวลเฮ้ยไม่ใช่ดิแอบเนียน
เอ๊ะเหมือนมีตัวอะไรมองอยู่นะ
เฮ้ยมันหันมาแล้วอืมเป็นไงการโยกหลบแบบดิจิตอล
นางเป็ดจะถึงบ้านลูกค้าไหม
วันนี้แหละฉันจะแย่งขนมพวกมัน
แต่มันมีจริงๆนะอ้วน
ไหนอยู่ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย
โยกหลบไปอีกหนึ่งทีแบบดิจิตอล
มันต้องแบบนี้ดิอ้วน
เฮ้ยป่าอ้วนดิ
ครับป่าอ้วน จริงนะอ้วนมันมีคนมองอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็นมีใครเลย
ไม่มีใครหาเจอหรอกน้อนไปเรียนวิชากับนารูโตะมาต้องไปบอกเจ้ากี้มันไปซื้อขนมมา
งั้นพวกมันซื้อขนมมาเยอะจริงเหรอ
จริงดิ
พวกมันซื้อมากี่ถุง
สามถุง
แล้วเอ็งจะนับทำไมเยอะแยะ
เดี๋ยวนิ้วที่เหลือมันเหงา
<laughs> ไม่ต้องขำพวกมันเคยแย่งขนมเราวันเนี้ยต้องเจอไปโกโก้บักซี่เด้อ
ฮะ
ไปสิ
โอ้ยจะกินยังจะเล่นอีก
เออแล้วถ้ามีคนแย่งทำไงอะ
อืมเจโลมีแผน เป็ดกินเป็ด
ไม่ต้องพูด
หนมหนอนหรือหนอนหนม
โอ้ยอ้วนไม่ต้องพูด
เออนะ ดีนะไม่มีคนแย่ง
มาเดี๋ยวข้าแกะให้
เออขอบใจนางเป็ด ว่าแล้วว่าต้องมีแผนแบบนี้
อร่อยนะเนี่ยสีแดงเลดนะคะน้อง
ๆหวานไหม
อืมหวานอมเปรี้ยวปลาล่อมปลาแล่ม
เอ้ยเอามานี่ อะไรเนี่ยอ้วน
อร่อย เฮ้ยพวกมันอยู่นู่น
หยุดนะเว้ยโอ้ย
เยอะนะเลย
เฮ้ยพวกมันมาแล้วหนี เฮ้ยโลแผนนี้มันจะดีเหรอ
ดีดิ
แล้วมันจะได้เรื่องเหรอ
ได้เรื่องดิโอ้ยพวกเองก็เถิบเข้ามาข้างหลังข้าสิ
ขำอะไรอ่ะ
สะใจแผนตัวเองอะดิง่ายๆเลยนะพอพวกมันวิ่งผ่านมาเห็นคอนโดปุ๊บพวกมันก็จะผ่านไป
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออดิ เฮ้ยพวกมันมาแล้ว ใครอยากเล่นอะไรกันน่ะ
พวกมันหายไปไหนอะตามมาติด
เออนั่นดิ
อุ้ยตื่นเต้นมันมาแล้ว
อะไรมา
คอนโดมืออย่าสั่นสิ
โอ้ยก็ปล่อยมือปล่อยไม่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอี
อาจจะเป็นนกออกไข่ก็ได้
เออก็เป็นไปได้เฮ้ยออกมาแล้วเว้ยข้ารู้ว่าพวกเองอยู่แถวนี้
กี้ตรงนี้มันมีคอนโดมาตั้งด้วยเหรอ
ไหนคอนโด
ก็นั่นน่ะมันเขียนคอนโด
จังหวะเนี้ยเราต้องนิ่งที่สุดเจ้าอ้วนอย่าตดนะ
ครับคนบ้าที่ไหนจะตดบ่อย
ๆไม่ไหวเหมือนกันไหม
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วมันอยู่ทางนู้น
ไปไปดู
เหมือนคอนโดมันจะถล่มนะสั่น
ๆเอ็งจะตดทำไมนักเป็ดมันเหม็น
มันมาแล้วมันมาแล้วนิ่ง
เมื่อกี้มันยังสั่นอยู่เลยนะตอนนี้หยุดแล้ว
เฮ้ยกินเบาๆหน่อยเดี๋ยวมันจับได้
คอนโดมีกี่ห้องนอนนับดิ
คิดว่าข้าโง่นับเลขไม่เป็นเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มีคนกี่คน
ใช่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 ทดสอบความรู้คิดว่าข้าตกเลขเหรอง่ายๆหนึ่งสอง
คอนโดมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงน่าสงสัย
จะสงสัยอะไรกันเยอะๆ
เฮ้ยคนพูดได้ด้วย เฮ้ยมีห้องว่างไหมคะน้องอยากซื้อสักสามห้อง
โอ้ยซื้อสามเลยเหรอใครอยากซื้อสี่หนูขอซื้อสี่ค่ะมีห้องพร้อมขายไหมคะ
ไม่มีไม่มีนะเต็มแล้ว
เฮ้ยมาช้าไปอ่ะ
ไปเถอะ
เย้ เฮ้ยพวกมันกลับมาอีกแล้ว
เอ๊ะฉันว่ามันจะต้องเหลือสักห้องให้เรานะ
มีสักห้องให้พวกเราไหมคะ
หมดแล้วหมดแล้วนะน้ำจะท่วมด้วย
บุยบุย สะดุ้งทำไม
หมดกัดเอ้า
เป็นไงแผนของฉันเนียนไหม
เนียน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 
เนียนใช่เนียนมากพวกคุณน่ะเนียนกินขนมผม เอ้า
โอ๊ย ทั้งหมดเป็นแผนของเองใช่ไหมดักกี้
ไม่ใช่โรมันเป็นคนคิดแผนคอนโดฉันไม่รู้
หนมอยู่ไหน
เบิร์ดแล้วแต่เราอะไปแย่งของพวกมันกินกันดีกว่า
ดีดีดี
ลุยไปบ้านปุ๊ก
โอ้โหวันนี้เจ้าอ้วนเขาตั้งเหลือชวนผมมาเล่นเกม
แน่นอนอยู่แล้วครับผมเลี้ยงคุณด้วย
กี่ชั่วโมงอะ
อืมสิบนาทีแล้วแหละ
เก็บตังค์ไว้กินเถอะ
ผมเลี้ยงคุณครึ่งชั่วโมง
โอ้โหก็ยังดีตอบแทนบุญคุณ
ฮัลโหลสองตัววันนี้เจ๊ปุกกี้ซื้อขนมเคี่ยวมา
ถ้าเคี่ยวขี้งกก็ไม่ต้องมา
โอ้ยขนมรูปฟันเดคูล่าเว้ยเฮ้ยไม่ทันได้ดูอะไรเลยไปเปล่าดูหนังที่ห้องอ่ะ
เฮ้ยมีนมเหรอ แต่ข้าติดเล่นเกมอยู่อ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องกินไปละ
เอาเอา เฮ้ยหิวหนมมาโลทำไงดีอะ
ไม่รู้ดิ
เออเดี๋ยวเราไปฝากเวลาคนคุมร้านไว้ก่อน
เออดี
ไป พี่พี่พี่เขาจ้างให้มาคุมร้าน ตื่นตื่นตื่น
เออ
ผมฝากเวลาเล่นเกมไว้ก่อนนะ
เปิดเวลาเหรอ
อืมอืม
เออ
โอเค
เดี๋ยวกลับมาเล่นนะ
อ่าครับครับครับ
ค่ะ
เฮ้ยต่อว่างเกมก็เปิดค้างไว้
เดี๋ยวไปถามคนคุมร้านกันนะว่ามีคนเล่นอยู่ไหม
โอเคโอเค
พี่พี่พี่ พี่พี่
อ๋อ
คอมสองเครื่องว่างเปล่า
ไม่ว่างไม่ว่างอ๋อตีเกมลมมันฝากไว้มันจะไปกินขนม
ฮะ
มันไปกินขนม
ที่ไหนคะ
เอ่อห้องปุกกี้มั้ง
ฮะห้องปุกกี้หน่อยหน่อยแน่ ดักกี้ดักกี้
อะไร
ข้าเจอเป้าหมายแล้ว
เฮ้ยข้าก็ขี่มังกรเจอเป้าหมายแล้วเว้ย
ไม่ใช่เป้าหมายนั้นเจ้าอ้วนเจ้าโลมันไปกินขนมห้องปุกกี้
ฮะว่าไงนะมันไปกินคุกกี้
ไม่ใช่มันไปกินขนมห้องปุกกี้ แล้วเราจะรออะไรล่ะ
รอ level up ห้าสิบสี่เนี่ย
โอ๊ยไปสิ
ไปไหน
ไปห้องปุกกี้
ไป
ต้องแย่งขนมห้องปุกกี้
โอ้ยข้าจะ level up ห้าสิบสี่เนี่ย
โอ๊ยไม่ต้อง เอ็งขำแหละ
เฮ้ยมันก็ต้องเรียกพลังก่อนเข้าไปแย่งขนมมันเด้ <laughs> นั้นประกาศศักดาไป
ได้สักดาสักดา
เอ้ยเรียกชื่อใครอ่ะ
ก็เอ็งบอกให้ประกาศสักดา
ข้าหมายถึงเฮ้ยเอ็งเตรียมรอพวกข้าแย่งได้เลย
ก็เอ็งบอกให้ข้าเรียกคุณศักดา
โอ้โหลุงเอ็งชื่อศักดาเหรอ
ลุงข้าไม่ได้ชื่อศักดา
และลุงเอ็งชื่ออะไร
ปลา
ปลาอะไร
ปลาทูน่า
แล้วไป
กี้พวกมันมาแล้ว
เดี๋ยวข้าจะประกาศศักดาให้เอ็งฟังเฮ้ยอยู่ข้างในนี่เหรอพวกข้ารู้นะ
เฮ้ยพวกมันมาแล้วทำไงดีอะ ขำไหมเอ็งเปิดหนังตลกดูเหรอ
ข้ามีแผนแล้วและอีกอย่างข้าก็ไม่ไปตลาด
โอ้ยตลกเอ็งจะไปซื้อผักหรือไงอะตลาดอะ
เราจะเอาขนมใส่ถุงไปนี่ อ้วนจะมุดทำไมคิดว่าพ้นเหรอ ไม่ต้องมุดขึ้นมานั่งข้างบนเชื่อแผนกี้สิ
เอาเหรอ
เจ้านี่ตัวอย่างกระตึก
อย่าไปว่ามันยาวแล้วทีเนี้ย
ได้เวลาแล้วเว้ยก่อนที่มันจะหลบหนีไปทางด้านหน้าต่าง เฮ้ยขนมอยู่ไหน อ้วนแล้วร้องไห้ไหมอ่ะ
จะไปว่ามันทำไมดักกี้ก็รู้ว่าบ่อน้ำตามันตื้น
โอ้โหฉันยังไม่ได้ว่าเลยเรามาด้วยกันนะ
เออลืม
อ้วนไม่ต้องร้องขนมอยู่ไหน ขนมอยู่ไหน บอกมานะเว้ย เฮ้ยหยุดร้องดิรำคาญ ขนมอยู่ไหน
กี้มันซื้อมาฉันไม่เห็น
อ้าว
ในที่สุดมันก็หลับแหลบแหละ
ยอมรับ
เออนั่นแหละกี้บอกมาขนมอยู่ไหน
อืม
เฮ้ยนั่นถุงอะไรอะ
ของคุณแม่ขาจับดิ
ดักกี้เอาไง
เฮ้ยในถุงนั้นมีหนมไหม
ไม่รู้เอ็งก็รู้ไปเปิดสิของคุณแม่ค่ะ
โอ้โหเปิดฉันก็โดนด่าสิจะบ้าเหรอใช่ไหมอ้วน
อ่ะลองเปิดดูดิของคุณแม่ขา
ไม่อะถ้าฉันจับฉันก็โดนด่าดิเอ็งเห็นฉันมีเขาเหรอ
เอ็งไม่ใช่กระรอก
ก็ลอกมีเขาเลย
เดี๋ยวฉันถามเพื่อนฉันก่อนน้องเป็ดหนมอยู่ไหนเดี๋ยวฉันถามเพื่อนฉันก่อนน้องเป็ดหนมอยู่ไหน
เอ็งจะพูดมากเพื่ออะไรฮะไปตุยซะ
เอ็งทำร้ายเพื่อนข้าทำไม อ้วนร้องไห้ทำไม
มันแย่งบทฮาไปแล้ว
อ่ะเปิดดูสิ
ไม่เปิดไปนางเป็ดกลับ
เราคว้าน้ำเหลวและรีเอ้ย
น้ำมันเหรอ
โอ้ยหมายถึงภารกิจไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยตัวเนี้ยก็ร้องจังเลย
เย้รอดแล้ว
ไม่คิดว่าแผนกระจอกกระจอกแบบเนี้ยจะรอด
ฮะไม่เป็นไรปล่อยมันเห่าหอนไป
คนนะไม่ใช่กิ้งก่า
หมาแกะหนมแบ่งกันดีฝ่า ของกี้ของอ้วนของกี้ของอ้วน
แล้วของฉันน่ะแล้วของฉันน่ะ
ปากมันไม่ต้องกิน
ฉันไม่ได้กินไก่ทอด
กวนประสาทอย่างนี้ไง
กี้
ไม่
กี้
ไม่
อ้วน อ้วน
ฉันไม่กินแล้วนะหนองเคี้ยว
กินเลยดีกว่า
กินแล้วนะ
อืมไม่คิดจะแบ่งฉันบ้างหรอ
อืม
คนสวย
เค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 
เออมันไม่สวยหรอก
ฮะว่าไงนะ ไม่น่าให้มันเลยแต่พวกเราก็เอาตัวรอดสำเร็จ
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเอออย่างนั้นอย่างนั้น แล่ นี่ นี่ เฮ้ย
หืมแหมเจ้านี่ดูมวยซะด้วย ก่อนที่เราจะกินขนมลูกพีชนั้น เราจะต้องรอน้ำอัดลมเย็นๆจากเจ้าโล
แล้วถ้าเกิดพวกเราโดนแย่งอะ
เอ็งก็ใช้วิชาหมัดมวยที่เอ็งดูมาสิ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เหมือนคุณจะไปออกกำลังกายเอ็กโซไซส์อะค่ะ
สักเหนื่อยไหม
โอ๊ย ฉันไม่สู้หรอกค่ะ ฉันรอกินขนม
เฮ้ยเพื่อนๆแย่แล้วว่ะ
มีอะไรร้านปิดเหรอ
เปล่าข้าไม่มีตังค์ป้าไม่ให้เซ็นแล้วติดอยู่สองร้อย
โอเค
ขอโทษขอโทษด้วย
ไม่มีฝีมือ
เราก็กินน้ำเปร่าไป
เปล่าคือน้ำอะไรอะ
น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่
เอ็งรู้จักไหมน้ำเปล่า
ไม่ต้องพูด
มากินขนมลูกพีชกัน
อิเล่อิเล่
เอ็งไม่เกี่ยวเพราะไม่ได้น้ำอัดลมมา
หาเรื่องหนังเห็นแล้วนะหามาแล้วนะ
ท่านผู้ชมคะมันบอกว่าขอกินหนมลูกพีชได้ไหมคะมันจะนุ่มนะ
เห็นแก่เด็กน้อยๆ ฉันจะเปิดแล้วนะ grand opening เฮ้ย ทำไมมันไม่ออกวะ
ฉลาดในเรื่องโง่ๆ
ไป หยิบลูกพีชคนละหนึ่งลูก เทคนิคการแกะนะ บีบตรงกลางก่อนให้มันอ้าออกมา อย่างนี้ มันจะเป็นจั่งซีออกชมพูหอมๆ แล้วเราก็แขวเข้าปาก
เฮ้ยเหลือทางให้ฉันเล่นบ้าง
ดีนะไม่พูดหลบแล้ว
อืม
วันนี้ฉันใช้พลังครึ่งเดียวของฉัน
ครึ่งเดียวเองเหรอ
มันไม่ยากขนาดนั้น เป็นไงมีหนาว
หนาวดินางเป็ดเปิดแอร์ตั้งสิบหก
อากาศมันร้อนเปิดเล่นแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวคนดูเขาก็หาว่าฉันฟุ่มเฟือย
ฉันใช้พลังแค่สองเปอร์เซ็นต์ก็เปิดได้แล้ว
โหเกินเกิน
หวานนุ่มละมุนลิ้นเพราะฉะนั้นอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยเนียนนะเนียน
หน้าฉันเนียนอยู่แล้วเพราะใช้สบู่นม
เป็นล้างน้ำเปล่า
อืมความลับอะไม่ต้องพูดก็ได้บางเรื่องเนาะ
ก็ถือว่าปล่อยปล่อยมันไปวันนี้ใช่ไหมเจ้าลี่ โอ้โหเจ้านี่หยิบเพลินเลย
บีบตรงกลางให้มันปอก เสร็จแล้วมันก็ปิด
ภาษาอะไรของเอง
เปิดได้ยังลี่
นี่ เฮ้ย เสียงเหมือนคนขึ้นบันไดมาเลยอะ
เออว่ะเจ้านี่จมูกดี
โห หรือว่าจะมีคนแย่งขนม
ขนม
เออข้าตกใจข้าพูดเพี้ยน
ผิด
เออ
นี่มันตกใจแล้วเหรอคะ นั่งกินกันชิวๆ โอ้ยต้องเอาขนมไปซ่อนสิเร็ว อาเจ้าลี่เก็บขนมแล้วลงบ่อ
ฉันไม่ลงบ่อจระเข้
โอ้ยแล้วเอ็งจะลงไปทำไมล่ะในบ่อจระเข้มันไม่อิ่มหรอก
บุลลี่บุลลี่
โอ้โห ถ้าเป็นเจ้าโลนะจระเข้อิ่มยาวเลยอะ
อ้าวอันเนี้ยบุลลี่หนักเลย
เอาเก็บ
พูดงี้แล้วของมันขึ้นเลย เอ็งว่าจระเข้กินข้าวไม่อิ่มเหรอ
ข้าไม่รู้นะว่ามันอิ่มไหมแต่ข้าเจ็บ
เอ็งคิดว่าจระเข้กินข้าวไม่อิ่มเหรอ
เออ
แล้วฉันจะลงไปทำไม ฉันลงไปฉันก็ตุยดิ
ก็ถูกของมัน
ถ้าเป็นเจ้าโลนะ โง่ลงไปให้จระเข้กินแล้ว
อ้าว
แล้วจะนั่งคุยกันอีกนานไหมให้มันแย่งขนมหรือไง
อ้าว
โอ้ยว่าแล้วพวกมันต้องผลไม้ฉัน เออ นั่นแหละ ฉันลงในบ่ออีกแล้วหรือ
เออ
โอเค พวกคุณเอาให้เต็มที่เลยยังไงฉันก็โอเค
ทำไมยอมง่ายจังอะ
พวกเองกบข้าขนาดนี้แล้ว
โอ้ยเสียของหมด
เปิดทางให้ฉันหายใจบ้าง
โอเค ดึงออกลูกหนึ่ง
เจ้านี่สนุกสนานใหญ่
ได้ข่าวว่ามันมีขนมลูกพีชอย่างนี้ต้องไปบุก
อ้วนเอาดาบของเล่นมาทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรถือถือไว้เท่ๆเฉย ถ้าเกิดละครนะมันจะรู้ตัวเราต้องพุ่งไปเลย เฮ้ยขนมอยู่ไสเอาสิ
ขนมยูซี่เอามาใส่
พูดกลับกันทำไมอ่ะ
ฉันกอดขนมอยู่ในนี้
เฮ้ยอย่าเอาโชว์ขึ้นมาสิ
เอาลูกปุย
ใช้เรดาร์ตรวจจับ
ครับ เฮ้ยเปลือกขนมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับผมเจอแล้ว
แสดงว่าขนมลูกพีชมีอยู่จริง
ครับ
เฮ้ยอย่ามาข้างหลังข้าตกใจ นางเป็ดขนมมา
กินหมดแล้ว
โลขนมมา
ไม่รู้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 
เจ้าอ้วนสอบถามลูกเป็ดดิ
ครับ ลูกเป็ดขนมลูกพีชอยู่ตรงไหน เอ็งกล้าบอกว่าไม่รู้เหรอ
อย่าทำน้องฉัน กินหมดแล้ว
ไม่มีวันหาเจอหรอก
อ้าวเอ็งเอาไปซ่อนเหรอ
จะพูดอะไร
กี้ลูกเป็ดมันบอกว่าไม่รู้อ่ะ
เออข้ารู้แล้ว โอ้ยงุนงิดเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
หัวข้าชนโต๊ะลีเอ็งเก็บอาการดี
เก็บบ้าบออะไรมันปาใส่หัวฉัน
พูดแล้วมันหงุดหงิดเว้ย
อุ้ย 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 อุ้ย
เฮ้ยโลหัวกระแทกอะไรขนาดนั้น
โลมันโดนที่ไหนล่ะฉันเอง
เฮ้ย เสียงใครวะ
อดทนหน่อยวัยรุ่น นางเป็ดแกล้งตุยเลย
เนี่ยอ้วนลองปลาดูสิในบ่อบอลอะปลาเสร็จนะจะมีเสียงอุ้ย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 สงสัยเป็นเซ็นเซอร์ของบ่ออะ
จริงเหรอ ไหนลองดูสิ
อุ้ย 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 อุ้ย
มาปลาพร้อมกันอ้วน
โอ้ย
สงสัยเซ็นเซอร์มันพังแล้วอ่ะอ้วน
พวกเอ็งกลับไปเถอะข้าสงสาร
สงสารเซ็นเซอร์
สงสาร อืมพูดไม่ได้
ขนมมันไม่มีแล้วหากันทั่วห้องแล้วอ่ะ
โอ้ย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 
ไปกลับ
อย่าให้เจอนะ ขนมอาจจะกินให้หมด
ฉันโดนอัดอยู่คนเดียวได้ยินไหม อย่ามาช่วยอีก ยังไม่ช่วยอีก อย่ามาช่วยอีก
อ๋อ มันบอกว่าขอทิชชู่หน่อยดิ
ไม่มีอ่ะ
จะขอทำเกลือล่ะ ยังไม่มาช่วยอีก
ลีเป็นไงมั่ง
โอ้ยนี่เองแกล้งข้าแล้ว มาดึงฉันออกไปที
ได้
โอ้ย เอาให้เต็มที่เลย ไม่มาทีเดียวเลยอ่ะ ขอเข้มๆ
ได้
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
เอาตัวรอดเมื่อเพื่อนแย่งกินขนม
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ